สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ที่ว่าจะพาลงทะเลค่ะ แต่ว่าน้ำกำลังจะขึ้นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันฝั่งพุ้นนะคะ ว่าจะมีหอยให้เราได้เก็บบ่เนาะจ้ะเนาะ ไปค่ะ ก็จะเฮ็ดงานบ้านแล้วนะคะ พอดีน้องสาวพ่อใหญ่เพิ่นมาเอาหลานไปเล่นนำเนาะค่ะเนาะ น้ำก็ขึ้นที่จากที่เราจะ เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องใดที่มันเก็บได้เนาะจ้ะเนาะ โอ้ แต่ว่าก็เก็บได้อยู่จ้ะ แต่มันถ้าจะเอา เดี๋ยวหาหม่องมันงามๆก่อนค่ะ หาตรงที่มันสวยๆก่อนเนาะ หอบเลยจ้ะเมื่อกี้ ขับรถยางหันเลยจ้ะ เนี่ย ที่จะเก็บนี่ โอ้ นี่ค่ะ ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้น้ำลงบ่ค่อยคักปานใดค่ะพี่น้อง ดีก็คาแต่เก็บบ้านอยู่ มื้ออื่นเขาเจ้าจะเอาอินเทอร์เน็ตมาติดให้ ก็เลยจะมาช้านะคะ รอบนี้จะไปเฮ็ดห่อหมกทะเลจ้ะพี่น้อง จะไปทำห่อหมกทะเล อยากก็ลงมาเก็บเอาค่ะ ไปแช่ในช่องฟรีซกันเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย ช่องฟรีซตีก็ได้ ช่องฟรีซเต็มแล้ว ไปซื้อของมาจากสวีเดนตอนนั้นเนาะ ซื้อของทางสวีเดน บางอย่างก็ราคาก็เท่าๆกัน บางอย่างก็ถูกนะคะ แต่ส่วนมากที่เห็นก็จะถูกกว่า ถูกกว่าหลายเติบเลยจ้ะ ประหยัดเงินได้หลายบาทอยู่พี่น้อง โอ้ เก็บมาบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เก็บมา โอ้ นกก็ได้เนาะ เก็บมาเอาบ่ได้แล้วจ้ะ นก ปั่นจักรยานมาแบบยางหันเลยจ้ะ กลับไปต้องไปเอาจักรยานไปชาร์จแบตเตอรี่ นี่จ้ะ มืดบ่พี่น้อง ที่หันใส่แดดเนาะ นี่พอได้เก็บอยู่จ้ะ โทรศัพท์ก็บ่ได้เอามาจ้ะ โทรศัพท์แบตเตอรี่ก็หมด บ่ได้ชาร์จ ตี้เก็บไปนี่นะคะ ตี้ก็จะไปแช่ไว้คืนหนึ่งก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่จะเฮ็ดกับข้าวเนาะ แช่ให้เพิ่นคายแบบ คายพวกทรายพวกหยังจั่งซี้ค่ะ ลองดู นี่ มันอุตุปุติปิจ้ะ เดี๋ยวเก็บแล้ว ถ้าเกิดว่าอันนี้จะพาพี่น้องไปเก็บผักกูดจ้ะ ถ้าน้อยบ่ได้มากลับมาง่ายเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ จ้ะ มื้อนี้อากาศบ่ดีเลยจ้ะ ฝนหิมะลงแต่เช้าพุ้น ลงหลายเติบแล้วจ้ะ ลงแบบอย่างหลายเลย สิปลูกผักก็บ่ได้ปลูกพี่น้องเอ้ย ยากแต่กับอากาศ ดินฟ้าอากาศจ้ะ มันก็สิบ่หลายแล้วเนาะ ไป เดี๋ยวตี้พาย่างไปทางพุ้นบ้าง เอาจ้ะ ลองดูสภาพอากาศ เขาเจ้าก็ย่างออกกำลังกายจ้ะพี่น้อง พออยู่นี่อากาศดีก็ย่างออกกำลังกายค่ะ เวลาเขาเจ้าว่างจ้ะ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับมีแบบหน่วยบ่งามจ้ะ มันจะเป็นเหมือนอีหยังจับเขียวๆ นะคะ ไคน้ำเนาะ แต่ก็จะบ่เอาจ้ะ ตี้จะย่างไปทางพุ้น เอาไปอีกจักหน่อยก็พอละจ้ะ ป้าก้อยบ่ได้มานำ เพราะว่าป้าก้อยเฮ็ดงาน มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์จ้ะ วันอาทิตย์ที่หยังเนาะ ที่ 7 บ่ ป้าก้อยไม่ได้มาด้วย ลาวเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ได้อยู่จ้ะ มันปุ๊บ นี่ แค่ตัวนี้ก็จะไปแล้วนะจ๊ะเนาะ เอาไปแค่กินจ้ะ อยากก็ลงมาใหม่ จะได้มีคลิปพี่น้องได้เบิ่งกันจ้ะ ห่อหมกทะเลไปเบิ่งสูตรมาแล้วเป็นตาแซ่บพี่น้อง ก็เลยอยากเฮ็ดจ้ะ อันนี้ก็ติดคักแท้ อันนี้หน่วยน้อย ก็เลือกเอาเนาะ จ้ะ เป็นตับๆ เลย ติดอันนี้ค่ะ ไป ไปมาแล้วค่ะ ล้างทำความสะอาดก่อน จะเอาน้ำทะเลเนี่ยค่ะ ไปแช่ไปนำเลย อู้ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ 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 จะน้ำทะเลแล้วจ้ะ แช่ไปนำมันค่อยอันนี้ดีค่ะ หอยค่อยบ่ตายง่าย หอยจั่งบ่ตายง่ายจ้ะ อยู่ได้หลายมื้ออยู่ ถ้าเอาน้ำทะเลแช่เพิ่นไว้จ้ะ ไปนี่ไปลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเลยจ้ะ แล้วมื้ออื่นจะพาเฮ็ดกินค่ะ เนาะจ้ะเนาะ มื้ออื่นค่อยทำเมนูแซ่บๆ กินกันนะคะ มื้อนี้พาเก็บซะก่อน นี่จ้ะ มาที่เอาน้ำใส่กันค่ะ ล้างไปเลย น้ำใส่ก็ล้างไปเลยค่ะ เดี๋ยวติ๊กจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจ้ะ บรรยากาศหิมะตกเนาะ เดี๋ยวติ๊กจะเอาสาหร่าย สาหร่ายช่วงนี้กินได้จ้ะ ติ๊กจะใส่ปกเพิ่นไว้จ้ะ สาหร่ายนี่กินได้ กินอันนี้ค่ะ มันจะเป็นเจลเหมือนเจลลี่นะคะ ไปค่ะพี่น้อง คลิปนี้ติ๊กก็ขอตัวลาพี่น้องเข้าไปก่อนนะคะเนาะ พ้อคลิปหน้าจ้ะ เดี๋ยวติ๊กจะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าได้หน่อยบ่กลับมาง่ายจะอาจจะแวะไปเก็บผักกูดนะคะเนาะ คลิปนี้ขอตัวนะคะ พ้อคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หิมะเมื่อคืนตกอย่างหนักเลยจ้ะนี่ กำลังจะละลาย